มีหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นครับ นักกล้ามสายฟรีสไตล์ฟุตบอลมันเท่ขนาดไหนครับ ก็นี่ก็คือชื่อเขา ไอ จี เขาครับเนี่ยครับเขาจะมีพี่น้องสองคนนะครับ รู้สึกว่าเป็นชาวบราซิเลียนนะครับ ฝึกฟรีสไตล์ก็เล่นกล้ามไปด้วยครับเนี่ยครับท่า reverse turbo ครับเนี่ยครับผมก็ได้วิชาความรู้มาจากเขาครับใน ไอ จี เขาก็เล่น ไอ จี TikTok Facebook อ่ะเขาไอ YouTube เขาก็เล่นครับแต่ผมชอบดู ไอ จี มันค้นหาง่ายกว่า เนี่ยครับเขาก็สอนท่าเนี่ยครับ reverse turbo ครับเนี่ยครับ ก็ลองไปติดตามดูครับ สายฟรีสไตล์ฟุตบอลเขาสอน basic ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ก็คือการทำย้อนศรครับ ก็การกระดกปลายเท้าครับเนี่ยครับก่อนบอลมาถึงครับก้าวข้ามก้าวข้ามลูกบอลครับเนี่ยครับเอาขาข้ามไม่ถนัดครับขา ก้าวข้ามลูกบอลขาที่ไม่ได้สัมผัสพื้นครับเนี่ยครับ ถ้าเท่ๆครับผมบอกเลยอยากได้คุณคุณก็ต้อง ตั้งใจครับและสู้กับมันครับและอดทนให้ได้ครับถ้าแต่ละถ้ามันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ผมบอกเลยครับ แต่ก็ถ้าคุณมีความพยายาม